ครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาดูวิธีการเตรียม เตรียม การเลี้ยงผึ้งกันนะครับ สำหรับท่านที่ได้รังไปใหม่ๆเนาะ แล้วก็แล้วก็การเตรียมล่อผึ้งเราจะทำกันยังไงบ้างเนาะ อันนี้สำหรับคนที่ได้รับรังไปใหม่ๆนะครับมันก็จะมีหลาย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 แบบเนาะ บางคนก็ไม่ได้เอาคอนไปครับไม่ได้เอา ถ้าไม่ได้เอาคอนไป มันก็จะได้เฉพาะหนึ่งลัง ลังแบบนี้หนึ่งลังเปล่าๆนะครับกับฝา ฮึบ อึบ กับฝาแบบนี้ครับผม อันนี้ก็คือ ก็เลี้ยงได้ครับผม เนี่ยครับฝาปิดมันก็จะเป็น มันก็จะเป็นกล่องเลี้ยงผึ้งแล้วนะครับ เมื่อท่านได้รับกล่องเลี้ยงผึ้งอ่ะเดี๋ยวนะคอนก็จะเป็นแบบนี้ครับผมนี่ครับ คอนมีสองแบบนะครับสำหรับขึงลวดและไม่ขึงลวดอันนั้นแล้วแต่จะสั่งนะครับผม บางคนก็สั่งแบบขึงลวดมาขึงลวดก็จะเป็นลวดสามเส้น บางคนก็สั่งคอนธรรมดาไม่มีไม่ต้องขึงลวดนะครับมันก็แล้วแต่ ครับหนึ่งกล่องก็ใช้ประมาณเจ็ดคอนนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่ความสะดวกเมื่อท่านได้กล่องได้ลังไปแล้วก็อาจจะเอาไปตั้งตากแดดบ้างก็ได้นะครับ ตั้งตากแดดแบบนี้ครับผม อ่า นะครับให้มันหมดกลิ่น ให้มันหมดกลิ่นไม้ครับ คือ ลังพวกนี้มันยังมีกลิ่นอยู่ ครับผม มันยังมีกลิ่นไม้เพราะฉะนั้นเวลาส่งไปอาจจะเป็นแบบนี้หรืออาจจะเป็นแบบนี้แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็เตรียมส่งอยู่นะครับวันนี้ สำหรับกล่องเลี้ยงผึ้งครับเมื่อท่านได้ไปก็จะประมาณนี้ได้จ้ะแล้วแต่ว่าทางทางรวมคอนหรือไม่รวมคอนเนาะ ครับ ทีนี้เมื่อท่านได้ไปแล้ว เมื่อท่านได้ไปแล้วท่านก็ต้องลมควันนะครับต้องลมควัน เอามาเลย นะฮะ ต้องลมควันก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าใช้เตาแก๊สลมเอาก็ได้ครับหรือกองฟืนกองถ่านกากขี้เถ้า ก็ได้ครับหรือถ้าสะดวกก็ แก๊สกระป๋องเลยครับผม โอ้ยแรงไปหน่อย นะครับ ลมเพื่อให้มันหมดกลิ่นของไม้อะครับผม ข้างนอกข้างในนะครับ เห็นอ่า โอ้ยไม่ <laughs> มือเดียวมือเดียว อ่า โอ้ย อ่า ครับลมไปแบบนี้ครับ อืมมือเดียวเนาะ <laughs> ครับหรือจะทาขี้ผึ้งก็ไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไรครับแต่นี้เดี๋ยวผมทาขี้ผึ้งทีหลัง เนี่ยทาข้างนอกข้างในเลยครับกะว่ามันจะได้หมดกลิ่นของไม้ ครับผมประมาณนี้ ใช้เตาฟืนก็ได้ครับกาบมะพร้าวก็ได้เนาะแล้วแต่ว่ามีอะไร ครับผม นะครับอันนี้มันจะเหมือนกับว่าผมทาขี้ผึ้งไว้หน่อยๆแล้ว มันก็เลยมีขี้ผึ้งละลายอยู่ อ่าประมาณนี้นะครับทั้งข้างนอกข้างในเรียกว่าดับกลิ่นของสารเคมีจากไม้ ครับประมาณนี้ครับอ่า อึ๊บ เสร็จ ตั้งตั้งไว้ตั้งไว้ เสร็จแล้วขี้ผึ้งอันนี้ผมต้มเมื่อวานนี้ครับก็เอามาทาทาไว้นะครับ ทา ทาให้เหมือนกับว่าผึ้งเนี้ยมันเคย ทาขี้ผึ้งแล้วก็ลนลนด้วยแก๊สอีกสักทีนึงนะครับให้มัน ให้ตัวขี้ผึ้งมัน ละลายฝังไปในกล่องอะครับเหมือนกับว่าผึ้งมันมาอยู่อะไรประมาณเนี้ยครับ อืม อึ๊บอ่าอันนี้ได้มาใหม่ๆหรือต้มเมื่อวานนี้ <laughs> อ่า อึ๊บ หอมกลิ่นขี้ผึ้งเลยเพราะว่าเพิ่งต้ม ทางเข้าครับทางเข้าก็อย่าลืมทาด้วย อึ๊บ ทางเข้าทางเข้า ฝาครับฝาทายำยาวก็ได้ เคยมีคนบอกว่า ถ้าเราไม่ใส่ค้อนเนี่ยเราจะให้ผึ้งมันเกาะแนวไหนก็ให้ทาขี้ผึ้งตามแนวนั้น อันนี้ก็ยังไม่มีผลพิสูจน์ชัดเจนนะครับแต่ก็ลองดูได้ครับ หมายความว่าถ้าเราจะให้มันเกาะขวางแล้วก็ทาขวางได้ ก็ลองดูครับหลากหลายตำราที่บอกกันไว้ ครับผม ที่การตั้งผึ้งก็ต้องให้อยู่ใกล้ๆแหล่งน้ำด้วยนะครับ เพราะบางทีผึ้งมันต้องการแหล่งใกล้ๆแหล่งน้ำหันหน้าไปทางทิศตะวันออก อ่ะผมสมมุติเอาเนาะ ครับนี้ถ้ามันเป็นรังใหม่ๆอย่างเงี้ย ก็ ดูครับให้ว่าให้มันหมดกลิ่นควัน ครับเอาไปตากแดดนานๆก็ถ้ามันห่างออกมาก็เอาขี้ผึ้งเวลาเราจะนั่นก็เอาสมมติว่าเราไปตากแดดนานจัดเนี้ยรอยมันห่างออกไปเพราะไม้มันแห้งลงก็เอาขี้ผึ้งยาแนวไปซักครับมันก็จะเตียนไปเองเนาะ อ่ะอันนี้เสร็จแล้ว สมมติว่าเราทาขี้ผึ้งไปแล้ว ใช้ เออ แก๊สลดอีกทีครับ ให้ขี้ผึ้งมันละลายเข้าไป ขี้ผึ้งที่เราทานะครับมันจะละลายฝังไปในไม้ ครับเหมือนกับว่าหลังนี้มันเคยมีผึ้งมาอยู่อะไรประมาณเนี้ยครับ จะได้กลบกลิ่นไม้ที่หลังใหม่ๆหลังเก่าๆก็ถ้ามีเป็นหลังเก่าๆก็แค่ทำความสะอาดมันอย่างเดียวครับ ทำความสะอาดแล้วก็พ่นควันทาขี้ผึ้งซะ ครับแต่หลังใหม่ๆนี่มันจะมีสารเคมีจากการป้องกันเชื้อราบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับฉะนั้นก็ ลองดูครับถ้ามันไม่เข้าแสดงว่ามันยังกลิ่นมันยังแรงอยู่ ครับอ่า ครับอ่าก็ประมาณนี้แหละครับเสร็จแล้วก็เตรียมที่ตั้งได้ เอาไปตั้ง ล่อผึ้งหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ครับบริเวณให้มันให้ผึ้งมีลานบินนะครับผม ให้มันมีลานบินบ้าง มีน้ำชอบชอบแหล่งน้ำนะครับชอบแหล่งน้ำ ก็ลองดูครับ เอาละ ครับประมาณนี้เนาะนี่เวลาเราไปตั้งเนี่ย ตั้งได้แล้วนะฮะตอนนี้ผมพร้อมแล้ว ที่เหลือก็คือเอาไปตั้งที่สวนแล้วก็ กันมดขึ้นให้เรียบร้อยแล้วก็ฉีดฟีโรโมน นี่ฟีโรโมนผมยังหมักอยู่ครับผม ก็ไม่จำเป็นว่ามันจะต้องเข้าทุกหลังนะครับเพราะว่าบางทีสถานที่ไม่เหมาะสม หลังใหม่เกินไปอะไรไม่มีกลิ่นเพราะฉะนั้นก็ต้องดูหลายๆอย่างรวมๆกันเป็นองค์ประกอบ แต่ถ้าแถวนั้นมีผึ้ง มันก็จะมีโอกาสที่จะเข้าเลยแล้วครับมีโอกาสเลยแล้วครับเพียงแต่ว่า มันทำว่าตั้งไว้สิบหลังมันไม่ใช่ว่าจะเข้าสิบหลังครั้งแรกนะอาจจะเข้าสามหลังห้าหลังก็เรื่องแล้วแต่ ต่อต่อไปก็ลองปรับดูกันนะครับ อ่ะวันนี้ก็เตรียมส่งกันเนาะ ครับรังผึ้ง ก็มีเท่านี้เองนะครับการล่อผึ้งแต่ทีนี้ถ้ามันไม่เข้าก็ลองย้ายกันดูครับบอกไม่ได้ว่าตรงไหนรังผึ้งจะเข้าไม่เข้า ต้องดูเอาจากสภาพแวดล้อมโดยทั่วๆไปครับมีสภาพแวดล้อมมีอาหาร มีน้ำมีผึ้งเดี๋ยวมันก็มาเองครับผึ้งโพรง อันนี้ผมจะเอาเข้าไปไว้ส่วนข้างในนะเดี๋ยวคืนนี้จะเอาเข้าไปตั้ง วันนี้ก็เตรียมไว้ก่อนเท่านี้เองครับผมสวัสดีครับ